สวัสดีครับ เนื่องจากหลายท่านสงสัยว่าทำไมดัดแป๊บหกหุนบาง หนึ่งจุดสอง มิล ถึงดัดไม่สวย เนื่องจากแป๊บ หนึ่งจุดสอง หกหุนครับ จะบาง จะบางมากครับ เวลาล็อก ล็อกแน่น แป๊บก็จะบี้ ถ้าล็อกไม่แน่น แป๊บจะเลื่อน ทำให้ดัดไม่สวย เพราะฉะนั้นต้องหาเหล็กสอดครับ เหล็กสอด แล้วล็อกเพื่อแป๊บจะไม่บี้ แป๊บจะไม่เลื่อน จะดัดแป๊บบาง หกหุน หนึ่งจุดสอง มิล ได้ครับ ได้สวยครับ แล้วปรับระยะลูกกลิ้งเล็ก ครับผม ดัดได้หมดครับ ถ้าตั้งระยะให้เหมาะสมแล้วล็อก แป๊บไม่ให้เลื่อนครับผม โดยใช้เหล็ก ยัดไส้ตรง ตรงแป๊บครับ เพื่อให้แน่นครับผม สำหรับสแตนเลสดัดได้ถึงหนึ่งนิ้วนะครับ หนึ่งจุดห้า มิลครับ แนะนำครับผม สำหรับแป๊บซิงค์ หนึ่งจุดสอง ได้ครับ หกหุนครับ แป๊บดำได้ครับ ขอบคุณมากครับ